จากมหากาพย์เรือดำน้ำชั้นหยวนที่กองทัพเรือไทยสั่งต่อจากจีนท่ามกลางข้อสงสัยและกลายเป็นประเด็นการเมืองที่ฝ่ายค้านหยิบยกมาโจมตีรัฐบาลที่ผ่านมาว่าไม่ได้เป็น G2G อย่างที่กล่าวอ้างก่อนจะตามมาด้วยประเด็นจีนผิดสัญญาไม่สามารถนำเครื่องยนต์ MTU ที่ผลิตในเยอรมันมาติดตั้งให้กับเรือดำน้ำไทยได้ฝ่ายค้านในยุคนั้นก่อนจะกลายมาเป็นรัฐบาลในยุคนี้จึงออกมาถล่มรัฐบาลลุงตู่อย่างดุเดือดโดยการขยายแผลว่าซื้อเรือดำน้ำแต่ไม่มีเครื่องยนต์แถมตอนอนุมัติโครงการยังงุบยิบทำกันในวันรุ่งขึ้นหลังจากเทศกาลสงกรานต์หมาดๆผู้คนยังไม่หายเพลียจากการเล่นสาดน้ำมารู้ตัวอีกทีครม.ก็เห็นชอบโครงการเรือดำน้ำมูลค่า 13,500 ล้านบาทไปเรียบร้อยแล้วและในเวลาต่อมานายเศรษฐาทวีสินก็ได้ไปร้องขอความอนุเคราะห์ให้รัฐบาลเยอรมันช่วยเจรจาให้บริษัท MTU ยอมขายเครื่องยนต์ดังกล่าวให้กับจีนเพื่อนำมาติดตั้งกับเรือดำน้ำที่ไทยสั่งต่อเป็นกรณีพิเศษแต่ความพยายามนั้นก็ไม่เป็นผลเพราะบริษัท MTU ยังคงยืนยันคำตอบเดิมว่าไม่สามารถขายเครื่องยนต์เจ้าปัญหาให้กับอู่ต่อเรือดำน้ำจีนทำให้จีนต้องหาทางออกด้วยการเสนอเครื่องยนต์คุณสมบัติเดียวกันกับ MTU ที่ผลิตในจีนให้กับเรือดำน้ำของไทยบทสรุปที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือการเปลี่ยนจากเรือดำน้ำเป็นเรือฟริเกตโดยเพิ่มส่วนต่างระหว่างราคาเรือทั้งสองประเภทไม่สามารถกระทำได้เพราะไม่มีกฎระเบียบข้อใดรองรับแนวทางของกองทัพเรือจึงมุ่งกลับไปสู่การหาช่องทางเพื่อให้ได้มาซึ่งเรือดำน้ำแม้จะติดตั้งเครื่องยนต์ MTU ที่ผลิตในจีนก็ตามเมื่อถึงนาทีนี้น่าจะชัดเจนว่ากลาโหมต้องการเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำให้สำเร็จโดยไม่ต้องสงสัยแต่อย่างใดฝ่าดงทีนคิดว่าอาจจะหาทางออกของกองทัพเรือที่ปลอดภัยที่สุดคือกองทัพเรือต้องทำหนังสือถึงอัยการสูงสุดเพื่อสอบถามว่าใครคือผู้มีอำนาจแก้ไขสัญญาการจัดซื้อเรือดำน้ำในประเด็นใช้เครื่องยนต์ MTU ที่ผลิตในจีนคำตอบที่รอการชี้ขาดจากอัยการสูงสุดจะเป็นเกราะป้องกันที่ช่วยให้กองทัพเรือซึ่งเป็นคู่สัญญากับอู่ต่อเรือของจีนสามารถดำเนินการตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างได้อย่างปลอดภัยติดตามข่าวสารอัปเดตก่อนใครได้ที่